เป็นสร้อยคออะไรบางอย่างหนึ่งเลยนะ องค์หญิงน่าจะกลับแล้วนะครับพี่พี่ ท่านเนี่ยบายบายผมด้วยนะ เฮ้ยทุกคน องค์หญิงเนี่ยกลับเข้าเมืองแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับทุกคนครับผมเนี่ยก็จะกลับมาหาองค์หญิงลับแลนะครับพี่ๆก็เมื่อคืนเนี่ยผมนอนอยู่ดีนะครับ แล้วก็ฝันถึงองค์หญิงลับแลนะพี่ๆนะ ก็คือองค์หญิงเนี่ยเข้าฝันผมนะครับ บอกว่าให้ผมเนี่ยมาหาหน่อยนะวันนี้นะครับพี่ๆก็ผมเนี่ยรีบมาเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้เอาของอะไรมาด้วยนะครับ เนื่องจากผมเนี่ยหายากนะทุกคน เพราะว่าองค์หญิงเนี่ยท่านเนี่ยเขาไม่กินพวกเนื้อสัตว์นะครับพี่ๆครับ กินแต่ผลไม้นะพี่ๆก็แก้วมังกรที่บ้านผมเนี่ยยังแบบยังไม่สุกนะครับ ถ้าสุกเนี่ยผมเอามาแน่นอนนะครับพี่ๆครับ ก็คือวันนี้เนี่ยผมรีบมาคนเดียวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าองค์หญิงเนี่ยมีเรื่องอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่านะถึงท่านเนี่ยได้มาเข้าฝันผมนะครับ ก็โอเคทุกคนครับ ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงหน้าฝนนะพี่ๆนะ ก็ทำให้เราเนี่ยเดินทางยากนะทุกคน โอเค ทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยเดินขึ้นไปกันเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าองค์หญิงท่านเนี่ยยังอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ทุกคนครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับผม นี่เลยนะครับ ทุกคนก็ฝนเนี่ยตกมาแบบเป็นช่วงๆนะครับ ไม่ค่อยแรงมากนะ เพราะว่ามันเข้าหน้าฝนแล้วนะครับพี่ๆครับ เราต้องเดินระมัดระวังหน่อยนะ เพราะว่าฝนตกแบบนี้เนี่ย เราเหยียบหินเนี่ย มันทำให้ลื่นได้เลยนะครับ แปลกมากนะทุกคน ป่าที่นี่เนี่ย ตามห้วยนะทุกคนไม่ค่อยมีแบบผักกูดแล้วก็ผักหนามเลยนะ ส่วนมากเนี่ยจะมีแต่ต้นบอนนะครับทุกคน ฝนเนี่ยก็เริ่มหยุดตกแล้วนะไอตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยฝนเนี่ย ตกกระหน่ำมากเลยนะทุกคน ผมเนี่ยต้องหาที่หลบใต้เพลิงหินเลยนะครับ อุ๊ย เดี๋ยวทุกคน กล้องผมเกือบตกน้ำแล้วเมื่อกี้ ฝนตกแบบนี้เนี่ยมันทำให้แบบ บรรยากาศเนี่ยอบอ้าวมากเลยนะ น้ำเนี่ย ค่อนข้างที่จะใสมากๆเลยพี่ๆ ผมเจอนกด้วยนะทุกคน เจอไหมสีดำๆนั่นน่ะ นู่นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นนกอะไรนะ นั่นน่ะ เหมือนมันเนี่ยจะมากิน ลูกทรายเลยนะครับพี่ๆเพราะว่าตรงนี้มันมีลูกทรายสุกอยู่นะครับ นี่เลยนะมีลูกทรายสุกอยู่นะทุกคน สัตว์ป่าน่าจะมากินเยอะเลยนะครับแต่ว่านกเนี่ยมาแน่นอนนะทุกคนนะ เฮ้ย พี่ๆมีกระรอกด้วยเจอไหม มีกระรอกมากินด้วย เดี๋ยวผมฉายให้ดูนะ เมื่อกี้เนี่ยกระรอกตัวเบลเลอร์เลยอะพี่ๆเจอไหมนู่นน่ะ นั่นน่ะที่มันดิ้นอยู่อ่ะ มันคือกระรอกนะครับ เหมือนกระรอกจะมากินเม็ดทรายเลยอะ ไป ก็คือเราเดินเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะครับพี่ เพราะว่ามันทำให้แบบเราเหยียบหินเนี่ยลำบากเลยนะมันลื่นนะทุกคน กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ นี่เลยนะครับ ก็คือแบบมันลื่นจริงๆอ่ะ ไอ้ตัว โอ้ มีหนามแทงผมนะครับ ลื่นมากเลยนะพี่ๆเมื่อกี้นะผมก็ลื่นล้มไปทีหนึ่งแล้วนะครับ นี่ คนลื่น อากาศอบอ้าวมาก โห ทุกคน ไม่รู้ว่าผมจะปีนขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับทุกคน ก็คือตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็ได้เดินมาถึงแล้วนะครับ ก็องค์หญิงเนี่ย มายืนรอผมเลยนะพี่ๆนะ แป๊บนึงเมื่อกี้ ผมเดินขึ้นมาเนี่ยผมลื่นล้มไปทีหนึ่งนะครับโอ้โห หลังแทบหักเลยนะครับ ก็คือกางเกงเนี่ยเปียกหมดเลยนะพี่พี่ เอฟ ซี โอเคพี่ๆครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะ เดินเข้าไปหาองค์หญิงกันเลยดีกว่านะครับไม่รู้ว่าท่านเนี่ย เขาเขาฝันผมทำไมนะครับ เหมือนท่านเนี่ยจะบอกอะไรผมบางอย่างหนึ่งนะพี่ๆนะผมก็จะลองมาดูนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าผมเดินขึ้นมาเนี่ยใช้เวลา ค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับพี่ๆ เจอไหมทุกคน ก็เมื่อกี้เนี่ยองค์หญิงท่านเนี่ย รอผมอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยต้องการที่จะ บอกอะไรกับผมหรือเปล่านะครับพี่ๆแล้วก็ทุกคนเจอไหม ฝนเนี่ยตกมาอีกแล้วนะครับพี่ๆครับ ก็ผมจะไม่ถ่ายใกล้เกินไปนะกลัวว่าองค์หญิงเนี่ยจะไม่พอใจผมนะเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วก็เดินเข้าไปคุยดูนะครับ ว่าที่เข้าฝันผมเนี่ย ต้องการบอกอะไรผมหรือเปล่านะพี่ๆนะ เดี๋ยวผมจะตั้งขออนุญาตตั้งตรงนี้นะครับพี่ๆ โหทุกคน ฝนเนี่ยตกกระหน่ำเลยนะ โหทุกคน ดูดิ เห็นจริงเหรอ เห็นจริงเหรอ โหทุกคนเดินลำบากมากเลยนะเมื่อกี้ผมเกือบลื่นล้มนะครับพี่ๆนี่นะ องค์หญิงให้ผมอะไรไม่รู้นะครับพี่พี่ เอฟ ซี เมื่อกี้นะผมเกือบลื่นล้มแล้วนะทุกคน อีกนิดเดียวนะพี่พี่ ไม่รู้ว่า คืออะไรนะครับทุกคน เหมือนแบบ เป็นสร้อยคออะไรบางอย่างหนึ่งเลยนะ นี่นะเป็นสร้อยคอนะครับพี่พี่ อันนี้ผมตั้งแบบใกล้ๆหน่อยนะครับทุกคน นี่ตั้งแบบใกล้ๆกันหน่อยพอลาพี่พี่ เอฟ ซี น่าจะได้เห็นกันแบบ ชัดๆหน่อยนะครับ นี่นะท่านเนี่ยห้อยก็คือแบบอย่างกับ ของโบราณเลยอะพี่พี่ เอฟ ซี โห สวยมากอะพี่พี่ เดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งคุยกับพ่ออีกนะเมื่อกี้เนี่ยเขาคุยกับผมยังไม่จบนะแต่ว่าผมอยากให้พี่ๆเนี่ย ได้เจอกันใกล้ๆหน่อยนะก็เลยหยิบกล้องเนี่ยเข้ามาถ่ายใกล้ๆหน่อยนะครับทุกคน นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปคุยกับเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอีกอย่างอ่ะฝนตกนะครับ ไป ใช่เหรอ ก็ทุกคนครับ องค์หญิงเนี่ยให้ผมนะพี่ๆนะ ก็เหมือนแบบ เป็นสร้อยคอเลยนะครับทุกคน ก็นี่แหละทุกคนองค์หญิงเนี่ย ท่านเนี่ยให้ผมไว้นะครับเพื่อที่จะแบบเวลาผมมาหรือว่ามาเที่ยวหาเขาอ่ะให้เอาสร้อยคอเนี่ยมาด้วยนะครับ เพราะว่าหญิงเนี่ยเป็นสำคัญกับเขามากเลยนะเป็นของเขาเลยพี่นะเพราะว่าองค์หญิงเนี่ยจะกลับเข้าเมืองแล้วนะพี่พี่ก็ผมเนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็นเขาบ่อยนะพี่พี่ เอฟ ซี นะ ก็ถ้าผมมาเนี่ยผมต้องเอานี้ไว้นะครับ ต้องเอามาด้วยนะ ลื่นมากพี่ นี่นะครับพี่ๆเมื่อกี้นะผม ผมถามว่าไม่รู้ว่าที่ผมพูดไปน่ะ พี่พี เอฟ ซี น่าจะได้ยินหรือเปล่านะครับ นี่เลยนะผมให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะครับทุกคน อย่างกับของโบราณเลยอะพี่ๆยังใหม่เลยดู ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะทุกคน เดี๋ยวผม นี่นะครับ ก็ผมถามว่า องค์หญิงให้ทำไมก็องค์หญิงบอกว่าเก็บไว้เป็นของขวัญนะครับ โอเค ทุกคนก็ผมจะเก็บไว้เป็นของขวัญนะองค์หญิงเนี่ย บอกว่าถ้าผมจะมาเนี่ยให้เอาอันนี้มาด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะกลับเข้าเมือง นะจะไม่ค่อยออกมาบ่อยละตรงนี้เพราะว่า อาจจะ โดนแบบ พ่อแม่บังคับหรือเปล่านะทุกคน อาจจะเป็นไปได้นะพี่ๆนะ นี่เลยโอ้โหคือแบบ ไม่น่าละถึงองค์หญิงเนี่ยเข้าฝันผมนะครับพี่ๆ เดี๋ยวองค์หญิงเนี่ยก็จะกลับเข้าเมืองแล้วเพราะว่าฝนตก องค์หญิงกลับแล้วนะพี่ๆนะ ทุกคนเหมือนองค์หญิงน่าจะกลับแล้วนะครับพี่ๆ ท่านเนี่ยบายบายผมด้วยนะ เฮ้ยทุกคน องค์หญิงเนี่ยไปแล้วนะพี่ๆเหมือนท่านเนี่ยจะกลับเข้าเมืองแล้วนะครับ เหมือนท่านจะหายตัวได้เลยนะต่อหน้าต่อตาผมเลยอะ เมื่อกี้เนี่ยท่านเนี่ยบายบายผมด้วยนะครับแล้วก็หายไปเลยอะทุกคน เดี๋ยวของเนี่ยผมต้องเก็บไว้ดีๆเลยนะพี่ๆนะ ท่านไปแล้วนะครับพี่ๆ ก็ที่องค์หญิงเข้าฝันผมเนี่ย น่าจะให้ผมเนี่ย มาเอา สร้อยคอนะครับพี่ๆน่าจะเป็นของโบราณเลยนะ ทุกคนดูดิ น่าจะเป็นแบบของโบราณนะครับพี่ๆครับ เห็น แล้วก็เมื่อกี้นะฝนเหมือนจะตกเลยนะตอนนี้เนี่ยฝนก็หยุดแล้วนะทุกคน โอเคทุกคนยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ คงต้องตัวแบบก็คือแบบ ต้องเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านแล้วแหละนะก่อนที่ฝนเนี่ยจะตกมาอีกชุดหนึ่งนะครับ ฝนเนี่ยมามาหายนะองค์หญิงเนี่ยก็กลับ เข้าเมืองลับแลนะครับทุกคน ก็โอเคพี่ๆครับ เราต้องเดินแบบระมัดระวังหน่อยนะเพราะว่ามันลื่นมาก ก็โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ เก็บข้าวของแล้วก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม ก็โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ต้องเดินทางไปทางนี้นะครับเพราะว่า ถ้าเราเดินทางน้ำเนี่ย มันลื่นนะครับพี่ๆแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยลื่นล้มนะครับอันตรายนะพี่ๆนะ เมื่อกี้นะฝนเนี่ยตกมาแรงมากนะครับ ก็โอเคครับพี่ เอฟ ซี ครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ นี่เลยนะครับองค์หญิงเนี่ยก็ ให้สร้อยผมมานะพี่ๆนะ ไม่รู้ว่าเป็นสร้อยอะไรนะครับทุกคนเจอไหมก็คือแบบ น่าจะเป็นของเก่ามากเลยนะพี่ๆนะครับเดี๋ยวผมเนี่ย จะต้องเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับพี่ๆครับ ก็โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบนะครับก็ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ